ทุกท่านยังอยู่ด้วยกันด้านบนเวทีเหมือนเดิมก่อนอื่นเดี๋ยวซับเหงื่อกันก่อนค่ะ โดยเฉพาะพี่กอนพี่กันนะคะ
ครับผม
พี่กันตอนนี้เปียกไปหมดแล้วนะคะ
ผมต้องบิ้วคนอื่นด้วยครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไม่ว่าจะร้องด้วยและ
ครับผม
entertain ด้วยจัง
เฮ้ยคุณร้องเพลงได้นะคุณเพลงคุณไม่ร้องเพลงวันเนี้ย
นี่แนะนำแนะนำอย่างเป็นทางการก่อนเลย
ไม่ได้เตรียมตัวเลยเมื่อกี้ก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยฮะ
ขอเชิญปรบมือให้กับคุณเพชรโบราณินด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
คือคุณเพชรไม่ยอมร้องเพลง แต่ว่าพี่กันส่งมาให้เอาร้องได้นะ
โอ้ชอบชอบเลยคนที่ไม่ใช่ไม่ชอบร้องเพลงเนี่ยผมชอบเลย
อ่ะขยันจี้เลยทีเนี้ยขยี้เลยทีเนี้ย
นี่เลยขยี้ครับ
ยิ่งถ้าใครไม่ชอบ เราจะยิ่งส่งไมค์ไปให้เขา
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งอยู่หลังเวทีด้วยกัน ก่อนพี่การขึ้น
ยังไงฮะ
เพชรเพชรเดี๋ยวพี่เรียกนะ
เออแล้วเราก็เลยปฏิเสธ
ปฏิเสธแบบไหนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เราก็เลยบอกว่าโอเคได้ครับนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอพูดคุยกับทุกท่านสักนิดเดียววันนี้มากันเยอะแยะมากมายเลย เรานักแสดงนักร้องช่องวัน 31 เริ่มที่ทายาทหมายเลขหนึ่งกันก่อนเลยดีไหมคะทายาทหมายเลขหนึ่งอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี
สวัสดีค่รับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างคะหน่วยก้านพี่การเราเป็นรุ่นพี่ในวงการ
โอ้โห สุดยอดมากครับ ไม่ต้องไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอนาคตยาวไกลครับ
เขาดูเป็นลูกผู้ลากมากดี
โอ้ยใช่เลย คือถ้าผมเดินเข้ามาในบ้าน
ครับ
ทายาทเนี่ย
ยังไง
ผมเป็นทายาทผมน่าจะเป็นเอ่อพ่อบ้านหรือว่า
ไม่เพราะเพราะบ้านอะไรดูดีคนดีอ่าคือ
หยอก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 
แก๊งทายาทใหม่เลขหนึ่งของเราตอนนี้
ครับ
ละครก็ on air อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เหลืออีกกี่ตอนนะจ๊ะ
สองตอนครับ
สอง
สอง
สองตอนครับ
สองตอนสุดท้าย แนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่ง น้องใหม่ของเรา ลูกผู้รักมักดีของจริง คือพูดตรงๆว่าน้องเผลอๆน้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลา ดูจากทรงแล้ว
How how are you?
I'm good I'm good
เออไว้ดูดิ
Ah, what's your name?
My name is New สวัสดีครับ
โอเค
นิวอัครวินนะครับ
ครับผมอ่า
น้องบอกขออนุญาตเป็นภาษาไทยอ่ะ
ครับผม
เชิญน้องดิวเลยค่ะ ขออีกทีหนึ่ง
ครับผมนิวอัครวินนะครับ รับบทเป็นมหาสมุทรในทายาทหมายเลขหนึ่งครับผม
ขอเสียงปรบมือค่ะ ชอบชื่อบ้านนี้มาก แต่ละคนไม่เคยธรรมดาท่านต่อมาเชิญเลยค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ นินนายานินค่ะ รับบทเป็นปานชีวาค่ะ จากทายาทหมาย
อ้า ขอเสียงปรบมือสวยเนาะ
สวยสวยสวย
ก็ค่ะเล็กเลียว อิจฉาในหุ่นของเขานะคะท่านต่อมาทายาทอีกหนึ่งท่านค่ะคุณแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีนะครับ ต้นข้าวชยุทธครับ รับบททะเลหลวงครับ
ทะเลหลวง
อ่า
คือไม่รู้ว่าตอนนี้เขา keep character กันอยู่หรือเปล่า คือคุณทะเลหลวงกับมหาสมุทรเนี่ย ในเรื่องคือเขาจะต่อยกันตลอดเวลา เลยไม่ยืนข้างกันหรอคะมันเป็นยังไงเอ่ย
ดีมีพี่กันยืนขั้นไว้ครับ
ถ้าไม่มีพี่กันเนี่ย
ไม่งั้นนี่ผม
โอ้โห
ใส่เข้าไปแล้ว
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นนะพี่กันฝากขวางไว้ด้วยนะคะ
ครับ ทะเลาะกันไม่ดีหรอก อยู่กันดีๆดีกว่า
อยู่กันนิ่งๆดีกว่า ในเรื่องเนี่ยเอ่อน้องนิวแล้วก็น้องต้นข้าว คือทุกครั้งที่เจอกันก็จะมีเรื่องกันตลอดเวลา จังหวะที่เราแบบต่อยตีกันมันมีช็อตแบบฮึบแล้วมาคิเมโนโตะกันบ้างไหมอะ
มีไหมนะ มีไหม
ก็มีให้เห็นอยู่บ้างครับผม
อ่ะมีอยู่บ้างมีอยู่บ้าง
เฮ้ย
จะได้ชิปบ้าง
ว้า
นิดนึง
วก็จิ้นกันแย่เลยสิ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครกรี๊ดฮะ ใครมีมีสาววายตรงนี้ฮะ
เขาเขากรีดอยู่เขากรีดอยู่
เขากรี๊ดอยู่
กรีดอยู่ในใจนะอันก็แอบเชียร์นะ จังหวะที่แบบว่าต่อยกันไปต่อยกันมาสักทีหนึ่งก็ดีเหมือนกันคิเมโนโตะซะเลยนะคะ
ผีผลักครับผีผลัก
ผีพลักแต่ตอนนี้เริ่มดีกันแล้ว เริ่มดีกันมากขึ้น
ใช่ครับ ถ้าใครติดตามอยู่ก็จะเห็นว่าทะเลหลวงกับมหาสมุทรก็ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปกป้องสยามรพีแล้วใช่
ค่ะ
ดีกันแล้วครับดีกันแล้ว
สองตอนสุดท้ายมีแต่คนถามเยอะมาก ๆ เลยว่า พี่ตรีจะกลับมาไหมจ๊ะ
ยังถามอยู่อีกเหรอฮะเนี่ยเหลืออีกสองตอนเลยนะยังถาม
ยังถามอยู่ สองตอนก็คาดหวัง
อ้าวแต่ล่าล่าสุดมีมีโผล่มาให้ให้หายคิดถึงอยู่บ้างพี่ตรีของเราให้กลับมาครับ
ยังไง ค่ะ
แต่ว่า อ่ะสักคน
ด้านนั้นว่าไงคะ
ออธิบายหน่อยฮะ
พี่ตีจะกลับมาไหมสองตอนสุดท้ายทุกคนลุ้นมาก
พี่ตรีเขาก็บอกไปแล้วนะครับว่าอย่าไว้ใจช่องวันแต่ไว้ใจเขาได้
ใช่
แต่ไว้ใจเขาได้
เขาบอกไปแล้วใช่ครับ
ก็สรุปว่าเราไม่ได้คำตอบจากสิ่งนี้ ถูกไหมคะ
อ่ะต้องรอภาคสองอะทายาทหมายเลขหนึ่งจุดสองอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปใช่
อ๋อ อยากให้มีไหมอ่ะ อยาก
อ่ะอยากให้มีเหรอฮะ ได้เลยโอเคนะฮะ
ได้เลยนะคะ ก็สรุปเราไม่ได้คำตอบจากสิ่งนี้รอลุ้นต่อไปแต่อย่าไว้ใจช่องวันนะคะ ถามน้องๆเพิ่มเติมอีกนิดนึงคือในเรื่องนี้เราได้เล่นกับรุ่นใหญ่ไฟกระพริบสุดๆ หลายท่านมากเลย มีพี่แท่ง พี่นกนะคะพี่แหม่มพี่ดู รู้สึกยังไงบ้างได้เล่นกับรุ่นใหญ่
ค่ะก็
คุณไปยืนกันสามคนนะฮะ
พี่กันช่วยหน่อย พี่กันช่วยหน่อย
ผมไปยืนเออเขาจะได้โฟกัสคุณไปยืนตรงกลางสามคน
พี่กันต้อง train น้องนะเนี่ย
อะไรนะคุณถามคุณถามว่าอะไรนะครับ
น้องเขินไงน้อง ถามว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้เจอดารารุ่นใหญ่
อ๋อเขาอาจจะฟังไม่ออก
เอาเจ้า
Have
อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคนี้มีอะไร
ว้าว
Oh wow good
โอ้
So so good
good
good yeah.
โอ้ โอเค
เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นครับที่ได้ร่วมงานกับ
that must really you โอ้ค่ะ
ทั้งพี่นกสินใจทั้งพี่แท่งดารารุ่นใหญ่
ว้าว ค่ะ
ใช
ก็มีความตื่นเต้นแต่ว่าก็ทำกันบ้านไปครับ
่
โอ้เฮ้ยทำดีมาก ขอเสียงปรบมือให้กับพี่การและน้องๆด้วย
ผมมั่วครับผม
เออจริงๆ ฉันก็ฟังไม่ออกตั้งแต่ท่อนแรกแล้วค่ะ I was when the girls when we go เออแต่ต่อกันได้ดีมากเลย ก็ตื่นเต้นเนาะ
ค่ะก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเหมือนแบบได้ได้เรียนรู้อะไรจากพี่ๆเขาเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าพี่ๆทุกคนก็สอนเราเยอะมากในในกองจริง
อ่าฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ ยังไง ฝากติดตามด้วยนะคะสองตอนสุดท้ายทายาทหมายเลขหนึ่งขอเสียงประมือ
ขอบคุณครับ
ครับ
ถัดมาเรามาบ้านนี้กันบ้างดีกว่า
ครับ
ค่ะ
สงครามหมอลำ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ เรื่องนี้สนุกสนานมากๆค่ะ
สนุกมากค่ะ
ผมเองก็เป็นพีราชาเจ้าของวงครับ
ว้าวเจ้าของวงชีวิตจริงหล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ อุ๊ยขอบคุณมากครับ
เพิ่งเห็นใกล้ๆนะคะ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างเรื่องของการถ่ายทำยากไหม ยังไงบ้างเรื่องนี้
ถ้ายากสำหรับผมอะน่าจะเป็นเรื่องเรื่องวัฒนธรรมกับเรื่องภาษาอีสานมากกว่า
ค่ะ อ่
แต่ว่า
คือปกติไม่ได้มีเชื้อสาย
มีครับคุณพ่อเป็นคนอีสานแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้ภาษาอะไรกับคุณพ่ออยู่แล้ว
อ๋อ
อยู่บ้านก็พูดภาษากลางปกติแล้วมันก็คือเอาจริงๆอ่ะเราก็ฟังได้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเจอลึกๆมากๆ
ค่ะ
เนี่ย งง
ยกตัวอย่างสักคำหนึ่งได้ไหมที่แบบว่า พอเราได้ยินครั้งแรกแล้วเราแบบฮะอ้าวแปลว่าอย่างนี้เหรอ
อุ้ยนึกไม่ออกเลยอะ
ว้าว
ฮะ
ว้าว
ว่าวเหรอ
ปกติคิดว่าอะไรว้าว
ว้าว
อ่ะหมายถึงการกิจกรรมชัก
ว่าวอ่ะ
เล่นว่าว
เอาเป็นการกระทำหรือว่าเอาเป็นคำพูดเหรอฮะ
เอ้าผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เป็นการละเล่นอย่างหนึ่ง
อ๋อ
ผมกลัวคนเขาเงียบเขาหลอกกันครับเขาเงียบกว่าเดิมอีก
อ๋อตัวเก่า ว่าวก็คือแปลว่าพูด
อ่าใช่
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ค่ะใช
คะ
่
แล้วพอเราได้เรียนรู้แล้วมันยากไหมอะคิดว่ายากไหม
มันไม่ได้ยากในในในการแบบว่าที่จะเรียนรู้หรอกครับ แต่ว่าบางทีเวลาเราเข้าฉากแล้ว
ค่ะ
เจอพี่ๆคนอื่นเขา improvise มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เรียบร้อยแต่ว่าอะไรครับเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าอะไรครับเนี่ยถ้าอย่างนั้นเอาง่ายๆแล้วกันบอกรักแฟนๆที่มาในวันนี้เป็นภาษาอีสานให้หน่อย
โอ้โห
อันนี้แปลว่ายากเหรอ พี่พี่เข้าทีมช่วยได้
ครับ
อากระซิบกระซิบกระซิบหน่อย
อะไรฮักเดอร์ครับอย่างนี้เหรออ่าฮักเดอร์ครับอะไรประมาณนี้
ฮักเด้อครับ
ขอบคุณเดอร์ครับอืม
ขอบคุณเด้อครับฮักเด้อครับอ้ายเอ๊ะ
ใช่อะไอไอพวกคำดีๆ ผมพูดไม่ค่อยได้พี่อะไรแย่ๆผมจะพูดได้ดีหน่อย
โอเค ค่ะ อ่าก็อ่าอาจจะจริงได้
ครับ
แซวแซวแซวอ่ะถัดมาพี่เข้าทีมเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
เคยมางานตลาดนัดวันสร้างสุขแล้วหรือยัง
เคยมาค่ะเคยมา
เคยมาแล้ว
สนุกสนุกเหมือนเดิมค่ะอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ
อากาศ
ค่ะอากาศด้วยอากาศด้วยค่ะ
อ๋อ แฟนๆ
ผู้คนด้วยแฟนๆด้วยใช่ค่ะ
เนี่ยมาต้อนรับ อบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามทั้งสองท่านด้วยนะคะ กับสงครามหมอลำขอเสียงประเบิ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
พี่กันบ้างพี่กัน
ไม่มีอะไรเลยครับ
ฮะคุยกันสักหน่อย
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ คืออย่างแรกเนี่ยเห็นความแบบว่าเป็น entertainer ของพี่กันสุดๆแม้ว่าด้านหน้าเขาเหมือนยังไม่ได้ชาร์จแบตมาแต่เขามารอคุณตั้งแต่กี่โมง
ครับ ใช่เขาอาจจะรอมาหลายศิลปินแล้ว อาจจะใช้พลังงานเยอะแล้ว
ใช้พลังงานเยอะคือเขามารอกันนานป้ายฟงป้ายไฟมาสุดๆค่ะ
ใช่ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ทุกคนที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับ น่ารักมาก ๆ เลยครับ อืม
พี่กันเคยมาที่ Westville ก่อนไหม
เคยมาเที่ยวครับ มาเที่ยวมาเที่ยวมากินข้าวบ่อย
อ่า
เพราะว่ามีแบบพี่ที่รู้จักก็อยู่แถวนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ อืม
มาทานข้าวแถวๆนี้อะไรเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าเป็นศูนย์การค้าที่แบบดีมากๆ เพราะว่าเขาให้แบบสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้ด้วยอะไรเงี้ยใช่แล้วอากาศก็ปลอดโปร่งถึงแม้ว่า
ดีมากค่ะ
พอมัน outdoor มันจะมีอากาศที่แบบไม่ได้เย็นมากเหมือนแบบเอ่อแบบที่ปิดอะเนาะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็ได้ได้อากาศที่
ใช่
flow ดีครับผม
แต่ได้อีก feel ฝากผลงานค่ะก่อนที่จะไปเล่นเกม
ครับ ตอนนี้สีโพธิ์ดำกลับมาแล้วนะครับ กลับมาในรูปแบบของรายการเออออนไลน์ ก็สามารถติดตามได้ทางช่อง YouTube อโศกมนตรีนะครับ ทุกวันพุธ6โมงตรงครับ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอ่อตอนนี้เดี๋ยวกำลังถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องกิ่งแก้ว
ค่ะ
น่าจะได้ชมประมาณต้นปีหน้าครับ
ว้าว
แล้วก็เอ่อผลงานเพลงกำลังทำอยู่นะครับ รอฟังกันได้ครับ
รอติดตามแน่นอนขอเสียงปรบมือให้กับพี่กันค่ะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ขอแบ่งเป็น 2 ทีม มี 6 ท่านพอดีบ้านทายาทหนึ่งทีม แล้วก็เชิญพี่กันมาฝั่งนี้อีกหนึ่งทีมนะคะ
อ๋อ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ
เชิญเลยสามสามเกมนี้เป็นเกมทายคำค่ะ เราจะเล่นทีละทีม อีกทีมหนึ่งสามารถก่อกวนได้ เราเริ่มที่ทีมทายาทหมายเลขหนึ่งกันก่อนเลยแล้วกันนะคะเพราะเรารู้สึกว่าฝั่งนี้น่าจะทำหน้าที่ในการก่อกวนได้เป็นอย่างดีนะคะ
ดีครับ ผมเนี่ยนะจะกวนเขาโอ้โหเรียบร้อยขนาดนี้
ก็เอา ตั้งแต่อันสุดท้ายนะแล้วค่ะพี่กัน โอเค เดี๋ยวขอหาผู้เข้าแข่งขันนะคะ ขึ้นมาเล่นเกมกับศิลปินสองท่านกติกาคือ ขอคนที่มีแอปวันดีค่ะ มาเลยสองท่าน เชิญเลยค่ะเชิญเลยคุณพี่ลุกได้เลยค่ะลุกได้เลย
มาเลยคนสวยมาเลยมาเลย
เชิญครับ
มาเล ย
เชิญเลยครับ คนแรกเลยนี่
มาเลยอีกหนึ่งท่าน
มาทุกเวที
อีกหนึ่งท่านค่ะ
หรอ
มีแอปวันดีไหมคะ
อีกหนึ่งท่านอ่ะ
อีกหนึ่งท่านครับ
อยากให้ลงจะมาขออีกท่านหนึ่งเชิญเลยอ่ะ
ไม่อยู่ทีมผมแน่นอนแน่เดินผ่านผมไป
อ้าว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 แต่เขาถือถือไม้ไฟพี่กันนะ
เออ แฟนคลับผมแท้ๆใช่ใช่
แต่เลี้ยวไปทางนู้น เรียบร้อย ขออีกหนึ่งท่านค่ะ มีแอปวันดีมาเลยมาเลยอ่ะคุณแม่ คุณแม่มา
คุณแม่มีครับเชิญครับ
อ๋อโอเค
อ๋อคนนี้ได้แล้ว
ไม่ทันไม่ทันโอเค ด้านนี้นะคะ
สวัสดีครับ
เรียบร้อยเข้าประจำที่ได้เลยนะคะซึ่งทีมแรกที่จะได้เล่นเกมที่ขออนุญาตมาอยู่ฝั่งนี้ กติกานะคะเราจะให้ยืนแถวเรียงหนึ่งอ่ะทีมเล่นเกมขยับขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนทีมผู้ก่อกวนขยับไปฝั่งด้านนู้นนะคะนิดหนึ่งและทำหน้าที่ในการก่อกวนเขาได้เลยเต็มที่ ทีมไหนค่ะที่สามารถทำเวลาได้ดีที่สุดจะได้รางวัลใหญ่ไปนะคะ เกมนี้ดีดี้จะมี keyword ให้ keyword นี้ เอาละทายาทของเรา เดี๋ยวพี่แอบดูก่อน พี่แอบดูนิดนึงทายาทหมายเลขหนึ่งของเราหุยเป็นสุภาษิตพี่กันไม่ยากไม่ยาก ของพี่กันก็สุภาษิตเหมือนกัน
โอเค โอเค
ไม่ยากไม่ยาก
เราอะยากแล้วเราเรายากแล้วค่ะ
อ่ะแต่น้องๆเนี่ยเออ
กติเอ่อคือทุกคนก็คือใบ้มาจากทางนู้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ และคนสุดท้ายเป็นคนต่อ วิธีการใบ้ของดีดี้นะคะดีดี้จะให้ดู keyword ท่านแรกจะเป็นคนเดียวที่ได้ดู keyword เท่านั้น และส่งต่อแค่ท่าทาง
ยังไง
ห้ามพูดห้ามพูดเป็นท่าทางค่ะพี่การและส่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเออ
อ๋อ เป็นท่าทาง เฮ้ย ห้ามพูดห้ามบอกกันนะ
ไม่ยากไม่ยาก ไม่ยาก ห้ามพูดเด็ดขาด แต่พี่การ
ผมผมจับตาดูคุณอยู่นะครับ
อย่า
ฝั่งนี้พูดได้ครับ
อย่านะคะ อย่านะคะ ใครห้ามนอกกติกานะคะ แต่เอ็นดูเขานิดนึงนะคุณ คือเราไม่รู้ว่า
ผมจับตาดูอยู่นะครับ
สุภาษิตนี้เนี่ย เออเขาจะเกิดทันหรือยัง แต่มันไม่ยากเกินไปพี่ที่เชื่อแบบนั้น อ่ะ โอเค ถ้าดูหันหลังนะคะ ด้านนี้หันหน้ามาหาพี่ดีได้เลย
ผมมองคุณอยู่นะครับ
แล้วน้องน้องผมเก่งภาษาไทยมาก
คุณเฉพาะคุณนินน่าเท่านั้นครับ ที่ผมมองคุณ
เอ้ย
นี่เป็นไง เอาไปหนึ่งดอก
ท่านน่า
เอาไปหนึ่งดอก
ท่านน่า เริ่มเลยค่ะพร้อมนะ พร้อมนะทีมงานอย่าลืมจับเวลาด้วยนะจ๊ะ ใครทำเวลาได้เร็วกว่าคนนั้นชนะ
เอ้า ผมต้องจับ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม เอาละรู้จักเนาะรู้จักนะโอเคห้ามพูดนะจ๊ะถ้าพร้อมทำท่าแล้วสะกิดคนต่อไปได้เลย เออ เห็นยังเห็นยังด้านนู้นเห็นยังสะกิดปุ๊บสะกิดปั๊บ
เอาละครับ มาดูเด็กนอกครับเด็กนอก
ปึ๊บปึ๊บยังยังไง ยังไงทายาทอ่ะคิ้ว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 เป็นสุภาษิตค่ะขอใบว่า
อะไร
จิ้งจกเหรอ
คำนี้
ม้า
มี
ม้าเหรอ
หกพยางค์
no no no
หกพยางค์เขาเขาส่งต่อกันแบบนานมาก
ถ้าเป็นพี่กันคำแรกนี่รู้เลยไหม
โอ้รู้แล้ว
พี่กันรู้แล้วอ่ะ
ไม่รู้เฉลยเลย
เออ
หกพยางค์ยังไง ห้ามพูดนะ เอาเป็นท่าอย่างเดียว เอาเป็นท่าอย่างเดียว
หมดเวลาแล้วมั้ง
เวลาจับอยู่นะจ๊ะ เวลาเดินอยู่นะจ๊ะ
หนูว่าหนูไม่รู้จักละ
แค่คนเดียวก็หมดเวลาแล้วมั้ง
อ่ะไม่เป็นไรส่งต่อไปเรื่อยๆ
คุณสุดหล่อครับ
ทำท่าให้ครบนะทุกพยางค์
คุณใช้เวลานานเกินไปหรือเปล่า
พี่การเป็นไงคะหน่วยการบ้านนี้
โอ้ยเขาสื่อสารกัน
มีภาษาอังกฤษให้น้องไหมฮะ
ม้าเหรอม้า
คุณไม่เคยผ่านช่วงการสื่อสารด้วยนกพิราบเหรอครับ
ม้าม้าม้า
เออ
ม้า
ม้า
ทำท่าแล้วส่งต่อเลย โอเค นินน่ารับท่าแล้วเขาส่งท่ายังไงมานินน่าส่งต่อเลยปึ๊บปั๊บปั๊บเออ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 นี่มีบกมือบกมือหุ้ยเขาทำดีนะ
ม้า
ก็คือคนสุดท้ายคุณคุณกลับบ้านไปรอก่อนได้นะครับ ถ้าคุณจะนานขนาดนี้
เออเออเออเอ็นดูน้องอ่ะเขาเป็นแบบเด็กน้องไงคุณจะไป
อ่า
ทำท่าแบบนี้ก็งงปึ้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 งอ่ะโอเคนีน่าส่งต่อนีน่าส่งต่อเลย
นีน่าครับ
มา
สู้ๆครับนีน่า
เออมีกำลังใจแบบพิเศษ
โอ้โห อันนี้คือ
ถูกเลยบ้านนีน่าทำปุ๊บถูกเลยไหมพี่กัน
เป็นการใบ้ที่น่ารักมาก
อ๋ออะไรก็ถูกไปหมด
อืม
โอ้โห ไม่รู้เรื่องแต่น่ารักครับ
อ๋อโอเค
ขอได้คำเดียว
ได้สิ ได้สิ ตอนนี้
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะเดินก่อนท่าแรกเคาะเคาะเคาะปึ๊บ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 เฮ้แอะอึ๊บยังไง
คุณต้นข้าวครับ ได้ยังได้ยัง
อ่ะคุณต้นข้าวมาแล้ว เขาก่อกวนคุณสุดๆมีหกพยางค์ค่ะ
มันผิด มันผิดมาตั้งแต่ต้นทางแล้วเอานี่คุณกลับไปหาต้นทางใหม่ได้ด้วยเหรอ
อ๋อ
Recheck ได้ด้วยเหรอ
อ๋อ ก็เสียเวลาไปเรื่อยๆ คือพูดตรงๆนะคะว่าบ้านนี้
ตัวช่วยเยอะเหมือนกันนะครับทีมเนี้ย
อ่ะ สุดๆค่ะ
ตัวช่วยเยอะมากนะฮะ
พร้อมนะคะ เชิญเลยน้องต้นข้าวหันไปสะกิดคนด้านหลัง และเดี๋ยวพี่นี่จะช่วย
เอาละครับ คุณต้นข้าวครับ
เอาล่ะคุณต้นข้าวบอกว่า คุณพี่ทำไมท่าหายหายไปหายมามันเหลือแค่นี้
ผมมั่นใจว่าคุณเอาสิ่งที่เขาเป็นภาระให้คุณอะ
<laughs>
มากลั่นกรองเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นอะ
มั่นใจ สุภาษิตอ่ะคุณลองเดามา
ในหัวคงไม่มีอะไรเลยนะ
สุภาษิต
เออ
คงไม่มีอะไรอยู่เลยว่าคืออะไร
ท่าแรกคือท่าเนี้ย อะไรอ่ะท่าเนี้ย
เหมือน
อ่ะแล้วคุณก็ใส่เลย
ทำยาว
โอเค ถ้าพร้อมแล้วสะกิดคนด้านหน้าได้เลยครับ
คนนี้เก่งครับ
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ใบผิดก็ตอบถูกคนเนี้ย
อ่า
เออ
FC พี่กันนะ แต่มาอยู่ทีมนี้คิดเอา อ่าอ่ามองหน้าเขาเขาทำท่าอะไรจ๊ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเขินเขาไปหมด ไม่ดู keyword ไม่ดูท่า FC พี่กันนะดูดิ เออ
เขาให้ดูท่าไม่ได้มองหน้าเขาค่ะ คุณก็เคิร์มอะไรขนาดนั้น
อ่ะก็ถูก
เขาไม่ได้ให้คุณเขิน
อ่ะแต่เขาเขินบ้างนะพี่กันอะดึงแอะมีตัวอะไรอะไรมีตัวอะไร
มันอยู่ในอะไร
ๆม้าเหรอ
อ่ะเวลาตอนนี้ผ่านไปชั่วโมงกว่าแล้วจ้ะ
ม้าเหรอ ขี่ม้า
ไม้ยังไม่ใช่ไม้ยังไม่ใช่ ขอใบ้ว่ามีสัตว์อยู่ในนั้น ใบ้ว่ามีสัตว์อยู่ในนั้น
เอ้ย
เป็นสัตว์สองตัวอยู่ในนี้ ในคำนี้หกพยางค์มีสัตว์สองตัวขึ้นต้นด้วยสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีสี่ขา
หกพยางค์หกพยางค์
มีสี่ขาและเขาจะเป็นทาสหลาย
แมว
ๆ คนเป็นทาสจะขึ้นต้นด้วยแมวถูกต้องต่อเลย แมวอะไรต่อแมวอะไร
แมวอะไรวะ
แมวอะไรแมวอะไร แมวแล้วไงต่อพอถ้าแมวแล้วไง
มีมี
นี่สุภาษิตอะสำนวนอะ
ต่อ สุภาษิตมีสัตว์สองตัวขึ้นต้นด้วย
เออ
แมว
Tom and Jerry หรือเปล่า Tom and Jerry หรือเปล่า
เออ หรือเปล่าหรือเปล่า Tom and Jerry หรือเปล่าด้านล่างรู้ยัง
ไอ้นี่ปะ แมวสองตัวอยู่ในถ้ำเดียวกันไม่ได้
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่ขี่ขี่แมวจับจักรแตน
อ่าไปเรื่อยเลยทีนี้
อันนี้ใบเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะพร้อมแล้ว
มีใครจะช่วยใบ้เหรอฮะ
ด้านล่างเป็นไงช่วยไหม
มั่นใจแล้วตอบไป
รู้แล้วเหรอรู้แล้วรู้แล้วเหรอ
รู้แล้วเหรอ
รู้เหรอ
เอาแล้วอ่ะด้านล่างช่วย
คนดูข้างล่างก็ยังรู้เลย
แมวไม่อยู่หนูละเลย
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้โห
เป็นคำตอบที่อีกสองคนที่ใบ้มายังงงอยู่แล้วว่า
คือนี่ไม่รู้จัก นี่ไม่รู้จักว่ามันคืออะไร
ไม่รู้จักแน่นอนดูทรงแล้วไม่รู้จักแน่นอน
เก่งมากเลย
เก่งมากทำเวลาไป 3 ชั่วโม
ครับผม โอ้
โอ้โห
แล้วเอาเกมสำนวนไทยมาให้เด็กอินเตอร์เล่นด้วย
ง
สามทุ่มแล้วเหรอฮะสามทุ่มแล้วเหรอ
อ่ะ คุณคะบ้านนี้กลับมาทำหน้าที่ก่อกวนเขาเหมือนที่เขาทำร้ายเราไว้ตอนแรก
ผมขอที่เป็นแบบสำนวนภาษาอังกฤษครับ
โอ้ว้าว
มีการปรึกษาคนอื่นด้วยพี่ ปรึกษาคนอื่นด้วย
ของเขาก็ไม่
โอเค เดี๋ยวให้น้องๆอยู่ฝั่งนู้นดีไหมคะ โอเค จะได้ไม่บังกันเนาะเชิญเลยพี่กันหาคนละ
พี่เขาที่คนสุดท้ายเลยนะครับ
keyword กัน แต่ว่านี่ว่านะ
จริงเหรอ
ด้านนั้นหันหลังไปด้านนู้นเลยครับ
ไม่เกิน 40 วิผมมั่นใจทีมเรา
เอาสิ
ผมบอกแค่นี้แหละ
อย่าพูดไป
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามสบายสบาย อ่ะ นี่ดูดูท่าดูมืออาชีพ ดูมืออาชีพ อ่ะบึ๊บบึ๊บบึ๊บตัวอะไรนะหกพยางค์เหมือนกันค่ะ อุ๊ยอุ๊ยดูก็รู้ดูก็รู้ฮึบอ่ะ อันนี้ตัว อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อ่ะทำให้เหมือนนะคุณเพชร
ทำให้เหมือนนะเออทำให้เหมือนนะ
คุณเพชรต้องทำให้เหมือนนะฮึบเหมือนซะด้วย เออเออฮึบฮึบอ่ะติ๊ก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 
เฮ้ยห้ามมีคำช่วยนะครับ ห้ามช่วย ห้ามช่วย อย่าช่วย ไม่ได้
ทายาทไม่ยอมนะทายาทไม่ยอมอย่าช่วยนะจ๊ะด้านล่างอย่าช่วยนะ
นี่ซิ่งซิ่งแว้น
แหมเอาให้เหมือนให้เหมือน
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่า
อ่า
ขี่ช้าง
อันนี้พญานาคพญานาคพญานาค
อ๋อ
นี่เลี้ยวเลี้ยวปัด
หรือเปล่า
นะครับ
น้ำน้ำ
พญานาค
โอ้ไม่น่าเชื่อใช้เวลาไม่ถึง 30 วิครับ โอ้โห
อ่า
โอ้โห
งับคีบตุ๊กตาอ่า
กระโดดกระโดดกระโดด
อ่ายังไง
ผีจีน
จิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้
ผีจีน
เออ หรือเปล่า
เขาตอบถูกไปแล้ว
อ๋อเขาเขารู้คำตอบ
นี่
โอเคพร้อมไหมตอบไหมพร้อมตอบเลยไหม
แล้วแหละ รู้คำตอบแล้วแหละ
เอาเลยไหมฮะ
พร้อมตอบเลยไหม
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
โอ้โห
ถูกต้อง
ผมต้องภาคภูมิใจกับการชนะครั้งนี้ไหมครับเนี่ย ชนะเด็กอินเตอร์ที่ไม่รู้สำนวนไทย
ต้องเฉลยอีกไหมว่าใครชนะ
พี่ไปเอาท่าขี่มาจากไหนเนี่ย
พี่การท่าขี่ท่าขี่เลิศไม่พอคุณเห็นท่าตั๊กแตนเขาหรือยัง
ครับผม เอา
เหมือนมากเหมือนมากนะคะ
ครับ
ต้องเฉลยไหมว่าใครชนะ คุณคิดว่าใครชนะคะ และทีมที่ชนะคือ ทีม พี่กันค่ะ
ขอบคุณครับ ไม่น่าเชื่อว่าเงินรางวัลเท่าไหร่ฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าของรางวัลเหมือนกั
โอ้โห แข่งแทบตายครับ
น แข่งแทบตาย ชั่วโมงกว่าเอาของรางวัลเหมือนกันไปเลย เอาล่ะโน้ตบุ๊กค่ะ มีกันหรือยังล่ะโธรุ่นนี้ไม่ได้มีกันง่ายๆนะอะถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงมองไปที่กล้องกลางได้เลยค่ะเอาบกไม้บกมือจากวิดีโอค่ะ เย้ ขอบคุณผู้เข้าแข่งขันด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมาก ๆ ครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปรวมกับพี่ๆทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมองไปที่กล้องกลางก่อนได้เลย เราเป็นภาพนิ่งก่อนนะคะ อ่า โอเคจ้ะถือป้ายสักนิดนึงมองกล้องกลางท่านอื่นค่ะ เดี๋ยวเรามีถ่ายภาพรวมกันอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะคะ โอเค อ่ามองกล้องกลางนะคะ ขยับเข้ามาใกล้ๆกันนิดนึงหนึ่งสองสามต่อไปกล้องวิดีโอค่ะบกไม้บกมือเลย เย่เย่เย่ตลาดนัดวันสร้างสุขนะจ๊ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย ถัดไปค่ะเป็นมุมเซลฟี่นะคะ เดี๋ยวเชิญพี่ๆช่างภาพขึ้นมาด้านบนเวทีเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆหันหน้าเข้ามาฝั่งนี้นะคะ เห็นทุกท่านนะคะ รูปต่อไปขอเป็นท่า love love ฮะ แบบนี้โบกไม้โบกมือได้เลยนะ love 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 พี่พี่ๆยกมือขึ้นมาแบบนี้ได้เลย น่ารักมาก โอเค ครับผมภาพนิ่งก่อนนะจ๊ะยิ้มสวยๆ มองกล้องได้เลย love love ชูมือขึ้นมาสูงๆเลยจ้า ต่อไปวิดีโอค่ะ เดี๋ยวนี้ส่งสัญญาณให้ตลาดนัดวันสร้างสุขและเราเย่พร้อมกันดัง ๆ นะจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้วตลาดนัดวันสร้างสุข เย้ เย้เย้เย้สนุกสนานมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ อบอุ่นมาก ๆ เลยดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอทุกท่านในวันนี้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านด้านบนเวที ขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ พี่กันค่ะ พี่เข้าทิพย์นะคะ พี่เพชรค่ะ น้องนิน่า น้องต้นข้าวแล้วก็น้องนิวนะคะ ที่มามอบความสนุกสนานนะคะ ให้กับเราในวันนี้และแน่นอนค่ะในช่วงท้ายอยากให้ทุกท่านนะคะ แวะไป ร่วมอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ในงานตลาดนัดวันสร้างสุขกันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปนะคะ ในงานวันนี้รับรองได้เลยว่า เรามีของอร่อยอร่อยๆให้ได้ช้อปปิ้งกันในราคาเบาๆ